รีวิวร้านกาแฟที่อยู่บนตึกสูงที่สุดที่ชั้น ห้าสิบห้า ตึก Empire Tower จิบกาแฟชมวิวกลางกรุง ตึก Empire จะอยู่ติดกับ บี ที เอส ช่องนนทรีจากชั้น G กดลิฟต์เข้ามาอย่างอลังการ นี่ขนาดแค่ทางเดินขึ้นลิฟต์นะ สวยจึ้งน่าถ่ายรูปทุกมุม ทางเข้าลิฟต์ก็จะผ่านด่านประตูอัตโนมัติอยู่ สอง ช่วง ห้องที่อยู่หน้าลิฟต์ก็จะตกแต่งด้วยโทนสีทอง แถมภายในลิฟต์ก็จะมีเก้าอี้ให้นั่ง กดลิฟต์ขึ้นไปที่ชั้น ห้าสิบห้า ได้เลย พอประตูลิฟต์เปิด ทุกอย่างทั้งชั้นก็จะออกแบบและตกแต่งด้วยโทนสีขาว นี่เป็นพื้นที่ของร้านเปอร์เซ็นต์ Arabica ที่นอกจากตัวร้านจะออกแบบและตกแต่งด้วยโทนสีขาวสะอาดตา เราก็จะพบกับวิวสุดจึ้ง ได้เห็นวิวใจกลางกรุงเทพและตึกมหานคร ที่นี่นอกจากกาแฟเป็นเครื่องดื่มหลักแล้วก็ยังมีในส่วนของเบเกอรี่และ soft serve ที่เป็นตัวไอศครีมรสกาแฟสุดเข้มข้นสำหรับรสชาติของกาแฟแบรนด์นี้ บอกเลยว่าไม่ต้องห่วงถึงรสชาติ เพราะในแต่ละสาขานั้นลูกค้าเยอะมากเพราะด้วยเอกลักษณ์ของกาแฟคั่วบดที่ส่งกลิ่นหอมยั่วยวน อร่อยหอมถูกใจไม่ว่าจะทำเมนูไหน และสำหรับสาขาที่นี่ที่นั่งดื่มกาแฟจะเป็นบาร์เล็กๆมีจำนวนที่ไม่เยอะมากเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะแนะนำให้มาวันธรรมดาจะดีกว่านะ เราจะได้มีที่นั่งนั่งจิบกาแฟพร้อมกับดูวิวสวยๆ บอกเลยว่าต้องประทับใจกับบรรยากาศของที่นี่ ต้องมาลองให้ได้นะกับร้านเปอร์เซ็นต์ Arabica ชั้น ห้าสิบห้า ตึก Empire Tower ครับ